วันนี้มากับผลไม้ไทยๆค่ะ มังคุด มาปั้นมังคุดกันดีกว่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นโอกาสดีนะคะ โอได้ทำลูกชุบนะคะ ตะกร้าผลไม้ไทยเนี่ย มอบให้กับคณะท่านทูตจีนที่มาเยือนบริษัท ดับเบิลยู เอช เอ ค่ะ ขอขอบคุณบริษัท ดับเบิลยู เอช เอ มากๆนะคะ ได้มีโอกาสในครั้งนี้นะคะที่ดี มาพูดถึงการทำลูกชุบนะคะ ตั้งแต่การกวนเนี่ย การนึ่งเมื่อสักครู่ที่ทำให้เห็นเนี่ย ต้องนึ่งนะคะ ต้องแช่ข้ามวันข้ามคืนกันไปเลยนะคะ แล้วก็กวนให้ละเอียดนะคะ ปั่นให้ละเอียดแล้วกวน แล้วก็ที่เคยสอนสอนไปแล้วเนี่ยจะมีหลายๆอย่างนะคะ อันนี้มาทบทวนให้ดูส้มก่อน วันนี้เป็นคลิปของคุณมังคุดนะคะ แต่ว่าโอจะปั้นส้มเนี่ยเพื่อทบทวนความทรงจำกันก่อนว่าที่เคยสอนไป ส้มแมนดารินจำกันได้ไหมคะ ปั้นให้คลึงแล้วก็ทำเป็นรอยจุกนะคะ รอยผิวย่นของผลไม้ชนิดนี้นะคะ ด้านบนของเขา นี่ก็คือเจ้าส้มแมนดารินที่เคยสอนไปเมื่อครั้งก่อนๆนั้นนะคะ จำกันได้ไหมคะ นี่เลย มาทบทวนกันให้ดู มีหลายท่านนะคะ เอารูปมาให้ดู ทำเสร็จแล้วสวยมากๆเลย ขอบพระคุณนะคะที่ติดตาม ดูคลิปนี้มีสมุดอะไรก็เตรียมไว้จดนะคะ เคล็ดลับจะบอกไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็คือขั้นตอนที่เราเอามาอัดแล้วหลังจากนวดนะคะ และอัดเป็นเม็ดแล้วนะคะ ห้ากรัม สิบกรัม แล้วแต่เรา เราจะทำลูกเล็กลูกใหญ่ขายยังไงนะคะ เอาละว่ากันมาขึ้นต้นลูกมังคุดกันค่ะ กลึงนะคะ คลึงคลึงให้แป้นนะคะ ด้วยนิ้วชี้ นิ้วโป้ง แล้วก็นิ้วกลางนะคะ เมื่อสักครู่ให้แป้น เสร็จแล้วก็เอาอุปกรณ์ในการช่วยปั้นเป็นลักษณะแบน ไม่ว่าจะเป็นเล็กใหญ่นะคะ โอใช้มีดคว้านเป็นหลักนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดรอยนูนขึ้นมา แล้วก็แบ่งเป็นหกแฉกนะคะ ด้วยสัน อาจจะใช้อุปกรณ์ฟองดองก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็เจาะรูนะคะ ด้วยไม้หรืออุปกรณ์ฟองดองนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะมีเจาะรูให้เป็นวงกลมสักประมาณเกือบหนึ่งเซน แล้วก็เอาถั่วปั้นให้กลมคลึงให้แน่นนะคะ เป็นเศษหนึ่งส่วนห้าของลูกวงกลมเมื่อสักครู่ เสร็จแล้วก็ทำเป็นหยดน้ำแทงเข้าไปนะคะ ข้างในให้เขาติดกันได้แน่นขึ้น แล้วกดลงให้แบนค่ะ อาจจะพูดช้ากว่าภาพสักหน่อยนะคะ นึกคำศัพท์ แล้วก็เอาสันของไม้นะคะ หรืออุปกรณ์ฟองดองของเราน่ะ แบ่งเข้าไปสี่แฉกนะคะ แล้วก็แต่งไอ้เจ้าสามเหลี่ยมเนี่ยนะคะ มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ แต่งให้เขากลมมนขึ้นค่ะ เหมือนลักษณะของจุกมังคุดนะคะ จุกมังคุดเขาจะมีสี่แฉก รอดูจากของจริงได้ค่ะ เวลาเราปั้นให้เอาของจริงมาดูหรือว่ารูปภาพประกอบได้ค่ะ ทำให้เขา เอ่อ ใช้อุปกรณ์เนี่ยนะคะ หรือว่าไม้ คลึงให้เขากลมมากที่สุด แล้วใช้มือนะคะ นิ้วชี้นิ้วโป้ง ช่วยกันประคอง ช่วยกันตบให้เขาเนียนค่ะ จะใช้พิมพ์ก็ได้นะคะ ถ้าพยายามแล้วมันไม่สำเร็จ แล้วก็ใช้สันของอุปกรณ์นะคะ กดลงไป สันต้องเป็นเหลี่ยมนะคะ อุปกรณ์ที่เป็นเหลี่ยม กดลงไปให้เขาเกิดร่องตรงกลางค่ะ เป็นลักษณะของจุกมังคุดนะคะ แล้วก็เจาะรูลงไปเตรียมเพื่อที่ว่าเอาไม้เสียบตอนที่เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือหนึ่งลูกผ่านไปค่ะ เจ้ามังคุดแล้วมาตกแต่งร่องรอยที่เราทำไว้ข้างล่างนะคะ ของใต้ก้นของมังคุดนะคะ อันนี้ที่ต้องทำก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าไม่ให้จุกมังคุดเนี่ยแหมบลงไป เอาละ มาดูกันลูกที่สองค่ะ ทบทวนกันใหม่ นิ้วโป้งนิ้วชี้นะคะ นิ้วกลางช่วยกันประคองนะคะ แล้วนี้ก็ทำด้านก้นปาดเนื้อขึ้นมาให้เขามีรอยขึ้นมาเป็นวงกลม ครึ่งเป็นวงกลมนูนนะคะ นูนต่ำ แล้วก็ผ่าสักหกแฉก แปดแฉกแล้วแต่เลยนะคะ ทำให้เป็นแฉกๆ เสร็จแล้วก็เอาอุปกรณ์เจาะรูตรงกลางนะคะ เพื่อให้เนื้อสองข้างน่ะ สองก้อนเขาประสานกัน แล้วเด็ดออกมานะคะ สักประมาณเจ็ดหนึ่งส่วนห้าค่ะ แล้วก็ทำปลายแหลมเหมือนทรงหยดน้ำนะคะ แล้วก็จิ้มเข้าไปตรงกลางค่ะ ให้เนื้อประสานกัน เขาจะได้อยู่นะคะ รับประกันว่าอยู่แน่นอน แล้วก็กดลงไปให้เขาแบนลงนะคะ ก็กลายเป็นนูนต่ำนะคะ วงกลมนูนต่ำ แล้วก็แบ่งเป็นสี่แฉก นี่ค่ะ ทำร่องสี่แฉกมันคล้ายๆกับเวลาที่เราทำก้นของลูกชมพู่อะค่ะ คล้ายๆกัน แต่ว่าพิเศษตรงนี้เขาเป็นจุกเราต้องมาแต่งให้เขากลมหมุนขึ้นค่ะ แล้วก็ใช้ปลายไม้หรือปลายอุปกรณ์ ถ้ามีใครมีอุปกรณ์ปั้นฟองดองซื้อเป็นชุดๆเนี่ยนะคะ เอามาเสริมช่วยได้เลย แต่ถ้าใครไม่มีใช้ตะเกียบ หรือใช้ไม้กายสิทธิ์อะไรก็ได้ค่ะ เอาตามชอบ แค่ว่าทำออกมาแล้วเป็นรูปทรงนี้นะคะ อันนี้โอสอนแบบบ้านๆนะคะ แล้วก็ตบๆคลึงๆให้เขากลมมากที่สุดนะคะ พอคลึงกลมดีแล้วนะคะ ก็ใช้สันที่มีส่วนโคมแหลมนะคะ เป็นเหลี่ยมเนี่ยกดลงไปทั้งสี่มุม แล้วก็จิ้มตรงกลางค่ะ ตรงกลางเดี๋ยวเรามาแต่งด้วยไม้ที่เป็นกิ่งของต้นไม้อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่ไม่มียางด้วยนะค่ะ ต้องสะอาดด้วย แล้วก็แต่งสักหน่อยนะคะ ตบไปตบมาค่ะ ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ชิน แล้วก็เก่งขึ้น แล้วก็จะเร็วขึ้นนะคะ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆ ก็ จะใช้พิมพ์ไม่ว่ากัน แต่ถ้าปั้นได้แล้วก็เร็ว แล้วก็ประหยัดนะคะ แล้วก็มาแต่ง ก้นเขาอีกรอบหนึ่ง เรียบร้อยเป็นอันเสร็จ จำได้ไหมคะ จำไม่ได้มาทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าลงสีแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะบอกว่า มันสวยมากเลย มันเหมือนจริงมากเลยค่ะ สำหรับการปั้น มังคุด ด้วยวิธีนี้นะคะ จะป้องกันสี หกกันระหว่างจุกและก็ลูก ของมังคุดค่ะ นี่ก็คือผลงานที่เสร็จแล้วนะคะ เขาจะเห็นได้ว่ามีฝาด้วย แล้วก็มีผลที่ผ่าครึ่งไว้ด้วยนะคะ ขออภัยที่ไม่ได้สอนไอ้ตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นยากสักนิดนึง ปั้นเองยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอา เอาผลที่มีจุกไปก่อน และ เคล็ดลับนะคะ ถ้าเราปั้นเยอะๆให้เราแช่เย็นใส่กล่องไว้แบบนี้นะคะ แล้วเวลาจะมาลงสีเอาออกมาจากตู้เย็นให้คลายความเย็นค่ะ นี่เราก็จะแช่วุ้นนะคะ เอาไว้พร้อมน้ำเดือดแล้วเอาวุ้นตรงนี้ใส่ไป สำหรับส่วนอัตราส่วนเนี่ยมันจะอยู่ในคลาสออนไลน์นะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ที่ Facebook เดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ บอกทุกขั้นตอนแล้วก็ทุกทั้งสูตรทั้งหมดสูตรถั่วสูตรวุ้นค่ะ และพอน้ำเดือดแล้วเนี่ย อันนี้ผ่านการเดือดไปแล้วเนี่ยโอใส่วุ้นลงไปแล้วนะคะ แล้วเคี่ยวต่อ ให้พายอันนี้นะคะ พายซิลิโคนใช้ดีมากๆเลยนะคะ มันถึงก้นค่ะ เอาละผสมสี ผสมสีวันนี้มีหลายอย่างนะคะ มีทุลงทุเรียนด้วย นี่ค่ะ น้ำนิ่งแบบนี้นะคะ พอน้ำนิ่งแล้วเราค่อยมาลงสีค่ะ ขั้นตอนในการทำลูกชุบนะคะ เอาวันนี้ลงสีมังคุดให้ดูค่ะ แล้วก็เอาสีแดง สีม่วงผสมกันนะคะ รองพื้น อันนี้สีจางๆก่อนนะคะ สีพื้นเนี่ย เอาสีที่ซอฟต์ๆผสมน้ำให้มากหน่อยนะคะ ก็จะเป็นสีแดง ม่วงเปลือกมังคุด แล้วก็ลงจางๆไปที่ตัวนะคะ ไม่ลงจุก แต่ลงที่ก้นไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คือสีรองพื้นไปก่อน นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่อยแตะ สีม่วงแดงเข้มนะคะ ต้องเอาสีแดงกับสีม่วงเข้มเนี่ยเข้ามาผสมกันก็จะได้สีเปลือกมังคุดค่ะ แต่แตะไม่ต้องทั้งลูกนะคะ ถ้าเป็นกระหย่อมกระหย่อมให้เขาวิ่งเข้าหากันเองค่ะ เพราะว่าในส่วนของ เจ้ามังคุดเนี่ยเขาไม่ได้สีเดียว เขามีสีกระดำกระด่าง จาก ตัวอย่างในภาพเห็นไหมคะ ที่โอให้ไว้ ให้ เพื่อนๆนะคะ ลองดู ตัวอย่างกับที่โอทานะคะ อันนี้คือเคล็ดลับในการ ดูดสีก็คือเอาปลายพู่กันจิ้มแล้วก็ดูดสีออกมาค่ะ ถ้ามันเปียกจนเกินไป อีกวิธีหนึ่งก็คือทิชชู่ค่ะ หรือพู่กันก็ทำได้เช่นกัน เสร็จแล้วก็ลงสีจุกด้วยสีเขียวนะคะ จะเห็นได้จากตัวอย่าง แล้วก็ที่โอลงเนี่ยมีลักษณะที่เหมือนกันเห็นไหมคะ ถูกไหมคะ สีเขียวเนี่ยไม่ใช่สีเขียวอย่างเดียว ผสมสีเหลืองลงไปด้วยนิดหน่อยนะคะ แล้วใส่สีแดงเล็กน้อย เคล็ดลับนะคะ จดเอาไว้ในสมุดเลยค่ะ เพื่อนๆ ป้องกันลืม ลักษณะในการสีเขียวชนิดนี้นะคะ จดไว้เลยว่าผสมสีอะไรลงไปบ้าง เสร็จแล้วให้เอาสีแดงม่วง ตัวจางนะคะ แตะแตะลงไปให้เหมือนดังของจริงที่ว่าจุกเขาจะมีสีแดงผสมอยู่ในสีเขียวเห็นไหมคะ เห็นชัดเจนเลยใช่ไหม นั่นแหละค่ะ เพื่อนๆให้ลองสังเกตความเป็นธรรมชาตินะคะ แตะเข้าไปแบบไม่ตั้งใจค่ะ แตะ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  เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งนะคะ มาดูอีกลูกหนึ่งค่ะ จิ้มที่ก้นนะคะ องศาเอียงเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้เขา แทงขึ้นไปข้างบนนะคะ อันนี้โอจะใส่สีม่วงให้น้อยกว่าหน่อยนะคะ ให้ดู ดูซิว่าสีนี้เหมือนหรือเปล่า สีแดงม่วงผสมกันแต่มีความแดงมากกว่า แล้วก็ทารองพื้นเข้าไปนะคะ แค่แตะๆนะคะ เมื่อไม่ให้ชุ่ม ไม่ให้เปียกจนเกินไป ค่ะ ถ้ามันเปียกมากก็ทิชชู่ซับหรือว่าพู่กันในการซับเมื่อสักครู่ที่ทำให้ดูนะคะ เสร็จแล้วก็มาลงสีแดงม่วงอีกครั้งหนึ่งที่มีความเข้มกว่า แล้วก็แตะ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 นะคะ ให้เขาเกิดความเป็นธรรมชาติที่ว่า ไม่ได้เป็นสีเดียวทั้งลูกอะค่ะ เขาจะมีสีแดง สีม่วงคละเคล้ากันไปนะคะ แล้วก็เหลือปลายก้นเอาไว้ให้เห็นเป็นร่องหน่อย เนี่ยค่ะ ทิ้งปลายก้นไว้ให้เป็นร่อง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ จะไม่ไม่มีสีน้ำสีไหลเลย เสร็จแล้วก็ล้างพู่กันนะคะ เวลาที่เราจะ อันนี้คือการซับค่ะ ซับให้เขาเกิด มิติ นะคะ เกิดไฮไลท์ เขาเรียกว่าไฮไลท์ค่ะ จุดสว่าง แล้วนี่ก็ล้างพู่กันเสร็จแล้วก็แตะสีเขียวลงไป ทบทวนใหม่นะคะ สีเขียวมีผสมสีอะไรบ้าง มีสีเขียว สีเหลือง และใส่แตะสีแดงนิดนิดหน่อยหน่อย เพื่อให้เขา drop ลงค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ เสร็จแล้วใส่สีอะไรคะ จำขั้นตอนนี้ได้หรือเปล่า ใส่สีรองพื้นนะคะ ก็คือสีแดง และสีม่วง ที่ทารองพื้นนะคะ แตะๆลงไป ให้เกิดร่องรอยตามธรรมชาติ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จละ แล้วปักทิ้งไว้นะคะ ปล่อยให้เขาหมาดให้แห้งก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปชุบวุ้น ไม่เช่นนั้นน้ำวุ้นจะเลอะเทอะไปหมดเลยค่ะ นี่ก็เป็นอันเสร็จแล้ว สวยไหมคะ ลองทำดูนะคะ เพิ่มยอดขายให้ได้มากเลยล่ะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นมังคุดที่ผ่าครึ่งแล้วนะคะ ที่พร้อมทานค่ะ อันนี้ไม่ได้สอน เพราะว่ากินเวลายาวนานเหลือเกินนะคะ เอาลูกไปก่อน นี่ค่ะ อันนี้เขาก็ อันนี้จิ้มจุ่มไปได้สักประมาณสองครั้ง นี่ค่ะ อันนี้จุ่มไปสามครั้ง ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ มาดูเคล็ดลับในการจุ่มวุ้นนะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง เราจุ่มผลไม้ที่มีลักษณะยาวและสีอ่อนก่อนนะคะ แล้วค่อยมาลักษณะผลไม้ที่กลมทีหลัง แล้วก็สีไม่เข้มมาก อย่างเช่นเจ้าส้มเนี่ยแหละค่ะ น้ำวุ้นเนี่ยนะคะ เวลาตั้งไฟไว้เนี่ยเขาจะเกิดฝ้านะคะ ให้ช้อนฝ้าออก ฟอง เขาก็คือฟองนะคะ เจ้าฟอง ช้อนออกให้หมด เพื่อไม่ให้เกิดฟองอากาศที่วุ้นค่ะ เมื่อช้อนดีแล้วน้ำนิ่งแล้วนะคะ เราจุ่มก็ให้สะบัดก่อน สะบัดก่อน แบบนี้นะคะ แล้วก็พักไว้ แต่วุ้นอันนี้แห้งไว นี่ค่ะ อันนี้ก็คือทุเรียน อันนี้ก็คือเคล็ดลับนะคะ เอามาฝากอีกรอบนึงป้องกันลืม และนี่ก็คือเจ้าเคยตายแม่ยายปรก ที่วันนี้เอามาขึ้นตะกร้าด้วยนะคะ เพื่อนๆลองอาหารผลไม้ใหม่ๆที่ไม่เคยปั้นมาปั้นดู อันนี้คือใส่ช่อแล้วเรียบร้อย ไอเดียไหนชอบเอาไปใช้ได้เลยนะคะ โอไม่หวง ช่วยกันทำมาหากิน นี่ค่ะ เพื่อนๆคะ เจ้าพวกนี้ นี่เจ้ามังคุดที่สอนไปเมื่อสักครู่ลงสีแล้วเป็นไงคะ นี่เจ้าเชอรี่ ของโปรดของลูกค้าค่ะ แล้วก็เจ้าส้มที่ยังไม่ได้ใส่ใบ อันนี้คือส้มเขียวหวานนะคะ เนื่องจากว่าตะกร้านี้เป็นของคณะทูตที่มาจากประเทศจีนนะคะ สหรัฐประชาชนจีน จึงมีเจ้าทุเรียนค่ะ แล้วก็มีเจ้าทุเรียนที่ห่อด้วยกระดาษ พร้อมขายพร้อมทาน นี่ค่ะ เจ้ามะม่วงขาดไม่ได้คนจีนชอบ และนี่ก็คือพระเอกของวันนี้นะคะ ใส่จุกแล้วเรียบร้อย อันนี้คือใส่จุกต้องเป็นกิ่งไม้ที่ไม่มียางนะคะ แล้วก็ปลอดภัยกับลูกค้าด้วย นี่คือลูกเขยตายแม่ยายปรก เอาละค่ะ ลูกค้าขอมาว่าขอเป็นดอกไม้สด เราบอกสีขาวชมพู แต่สิ่งที่ได้มาคือชมพูข้างหนึ่งขาวข้างหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือว่าเป็นสีสันนะคะ นี่ก็คือขึ้นรูปไว้หมดแล้วพร้อมที่จะขึ้น โอ้จะทำเจ้าองุ่นเป็นพวงแรกเสมอนะคะ แล้วก็ตามด้วยอื่นๆ เป็นอันว่าเสร็จค่ะ มอบพร้อมที่จะมอบให้กับคณะทูตจีนแล้วนะคะ ตรงนี้ผลไม้ไทย พร้อมกับผลไม้นอก แต่ว่าอยากโชว์ความเป็นไทยด้วย จึงมีเจ้ามังคุดเจ้าทุเรียนเสริมเข้ามาในตะกร้านี้นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วน่าจะองุ่นแล้วก็ลูกท้อลูกพีชอะไรพวกนี้นะคะ แต่วันนี้ขอความเป็นไทย เป็นไงคะ ชอบไหมคะ ลองมาทำมังคุดดูนะคะ แล้วก็ชอบถูกใจทำไม่ได้ยังไง มาคุยกัน เฟซมาคุยกัน หรือว่าคอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะ สำหรับคลาสออนไลน์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กดที่ด้านล่างนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ